เอาก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราไม่อยู่กับ Reaction อีกแล้วนะครับ อ่ากล้องกระตุกนิดๆ เพราะว่าเพิ่งเปิดคอม โอเค วันนี้เรามาดูเพลงไทยกันบ้างดีกว่า ว่าแบบว่า เป็นยังไง ซึ่งเราสนใจในเพลงนี้นิดหนึ่งอ่ะ Pick a Card ของ PiXXiE นะครับผม ไม่เคยฟังเลย เพิ่งเหมือนเพิ่งปล่อยมันที่ สิบเจ็ด นะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ละ ดองไว้นานอยู่
ว่างๆหรือเปล่า เรามาคุยเรามาดูดวงกันไหม ถ้าไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรแค่เปิดใจแล้วมาลองดูก่อน ดวงความรักช่วงนี้เป็นยังไง เธอสงสัยใช่ไหมเข้ามาใกล้ๆ ถ้าดวงเราเข้ากัน ก็ให้ไพ่ลองบอก
อ๋อ
ไพ่มันไม่เคยหลอก yeah ในเราเกิดราศีอะไร ดวงสมพงษ์หรือไม่
จะทำนายให้เธอได้รู้ Card I tell you what to do my baby boo Pick a card I tell you what to do my baby boo
โอ้
ฉันดูแล้วเธอคงต้องคู่กับฉันชะตาต้องกัน
คำทำนายซื้อว่าที่ลายมือจากข้างซ้ายคือเราจะเป็นแฟนกันวันนี้แหละ หลังจาก so long เรายังโคจรกันมาพบตอนที่เราสองมองกันวันนี้แหละ ในขอบโทรศัพท์จะเอามาดูอะไรที่ใช้มันมงคลหรือเปล่ายิบสี่ยิบสี่ baby pick a card คำทำนาย never lie that's the biggest part you see we hit the spot
ถ้าดวงเราเข้ากัน ก็ให้ไพ่ลองบอกไพ่มันไม่เคยหลอก yeah ในเราเกิดราศีอะไร ดวงสมพงษ์หรือไม่
จะทำนายให้เธอได้รู้
อืม
Card I tell you what to do my baby boo Pick a card I tell you what to do my baby boo
ฉันดูแล้วเธอคงต้องคู่กับฉันชะตาต้องกัน
Pick a card
ตั้งจิตอธิษฐานเรื่องที่อยากรู้ ลองเปิดมันดู ให้รู้ความใน มีความลับที่มันรอถูกไข Now let the fate decide.
Pick a card, I tell you what to do, my baby boo. Pick a card, I tell you what to do, my baby boo.
ฉันดูแล้วเธอคงต้องคู่กับฉันชะตาต้องกัน
Pick a card, just pick, just pick, just pick a card. Just pick, just, just pick a card. Just pick, just pick, just pick a card. Just, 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 just pick a card.
Lyric by คำขวัญ Produced by ดับเบิลยู จี House Producer กิกาปอง อืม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  ก็คือ เอ่อ ตอนแรกก็ งงอยู่ว่าการ์ดอะไรแบบว่าอ๋อตามคอนเซปต์แบบ วงนี้เขาเป็นสายมูสายอะไรงี้ก็ไปก็เป็นแบบ ดูดวงใช่ไหมพอดูดวงก็จะเป็นไพ่ทาโร่อ่าไพ่อันนี้ก็เป็นทาโร่ก็ แต่งตามธีม ทาโร่เลยตรงที่แบบว่า อ่าเดี๋ยวให้ดู ตรงที่ เอ่อมันจะมีช็อตช็อตที่เป็นทาโร่กันอยู่ที่มันแต่ละคนอ่าเนี่ย อ่า อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งหนึ่งอันของไพ่ทาโร่ไม่รู้ว่าชื่อไพ่อะไรเราไม่เสียนะ แต่พวกนี้ก็กึ่งกึ่งไพ่ทาโร่เอ้ยก็เอามาจากไพ่ทาโร่หมดเลย อ่าอันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะ แต่ละคนก็เป็นไพ่ทาโร่แต่ละอันอันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนจะเห็นบ่อย ไม่แน่ใจชื่อไพ่อะไรอ่า อ่าอ่าประมาณนั้น เพลงเพลงก็โอเคแต่ชอบชอบท่อนท่อน beat ท่อน อ่าอินซู interlude มากเลย โอ้ มันมีความ น่าจะเป็น electro swing แล้วก็ความแบบ ใส่คอร์ดจงคอร์ดแจ๊สไปอืม ก็เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว แต่พูดตรงๆสำหรับผมแบบว่าเป็นคนฟังเพลงที่แบบเนื้อเนื้อเยอะๆไม่ค่อยทันแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ก็ดนตรีก็โอเคทำโอ้โห mix อะไร ระดับนี้ละ เออยุคนี้เขาเขา mix กันขนาดนี้แล้วอืม เต็มเต็มเนาะเสียงเต็มเต็ม ผมติดฟังเพลงเก่าก็เลยแบบว่าอ่าเจอเพลงพวกนี้มันแม่งแน่นแน่นหูจัด แต่ก็ดีดีดีตามยุคสมัย อ่ะก็ประมาณนี้ Pick a Card ของ PiXXiE ชิวๆเพลงดีนะโอเค ไว้เจอกันใหม่ จะเป็นเพลงอะไรก็ นั่นแหละ มัวซัว มานะ <laughs> ไปละ บ๊ายบาย